นี่ ดอกยางงามเลย หลังที่สองนั่นบ้านป้ายุจ้ะบ้านหลังแรกนี่จะเป็นบ้านพี่สาวของแฟนป้ายุคนเก่าเนาะจ้ะที่เพิ่นเสียไปแล้วนะจ้ะเห็ดหูหนูกับเห็ดนางฟ้าที่ป้ายุไปเก็บมาจ้ะบัดนี้สิมาเฮ็ดยำรวมมิตรกินจ้ะพี่น้อง เทใส่จานเลยบัดนี้ มาจ้ามากินยำแซ่บๆนำกันจ้า สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนจ้าสบายดีกันบ่จ้าพี่น้องมื้อนี้ป้ายุพาพี่น้อง เอฟ ซี มาสำรวจป่าท้ายหมู่บ้านนะจ้าสิมาเลาะเบิ่งเห็ดหูหนูกับเห็ดนางรมจ้าพี่น้อง นี่ป้ายุเดินมาค่ะมาคนเดียวมื้อนี้เพราะว่าลุงจอด ทำงานเนาะจ้า ป่านี่ก็ติด อ่าเมืองที่ป้ายุอยู่นะจ้าอยู่ใกล้ๆบ้านป้ายุนะจ้า ถนนเส้นนี้คนก็มาเดิน เล่นมาออกกำลังกายหลายหลายจ้ะตามสายทางนี่จะมีขอนไม้เยอะเลยจ้ะ ป้ายุเคยมาเก็บเห็ด นางรมนี่แหละค่ะตามสายทางนี่แหละ ถ้าลางเทื่อฝรั่งเขาเจ้าเห็นเขาเจ้าว่าอันเห็ดอีหยังนะเขาเจ้าก็บ่รู้เนาะฝรั่งเนาะเขาเจ้าเก็บเป็นตั้งแต่เห็ดผึ้งหวานเห็ดเกาลัดนะจ้ะ เห็ดงวงไก่อ่อนๆนะจ้ะนี่ แต่ว่าป้ายุบ่เคยเก็บจ้ะ นี่ พุ่นน่ะอ่อนๆเลยจ้ะพี่น้อง ให้ เอฟ ซี ชมค่ะ อืมจ้ะนี่ ป๊าดเห็ดงวงไก่จ้ะพี่น้อง เห็ดอันนี้จะเห็นหลายหลายตามขอนไม้นะจ้ะโอ้สั่งบ่แม่นเห็ดอัน นางรมเนาะจ้ะเนาะ เต็มขอนเลยจ้ะอืม ป๊าดขอนนี่ก็งามงามพี่น้องเบิ่งแหน่ <laughs> เต็มขอนเลยเป็นสันเป็นสันอยู่ อืม ป้ายุก็บ่เคยเก็บเห็ดอันนี้จ้ะพี่น้อง พุ่นน่ะเป็นสันเป็นสันยาวเหยียดเลยพุ่นน่ะเต็มขอนไม้เลยจ้ะพุ่น ป๊าด เห็ดงวงไก่ป๊าดออกหลายคักอีหลีพี่น้องเป็นสันเป็นสันอยู่เบิ่ง เห็ดอันนี้ออกดีเนาะ เห็ดหูหนูเห็ดนางอัน ลมยังบ่ทันได้เห็นอยู่จ้ะเนี่ยเห็นแต่เห็ดอันนี้เบิ่งนะจ้ะพี่น้อง สีอัน แดงสีส้ม เบิ่งสีขาวก็มีเนี่ย กินได้บ่นอนี่ เป็นสันเป็นสันอยู่โอ้ยมึงไง เบิ่งกำลังขึ้นมาก็เยอะเลยจ้ะ เป็นแถวใส่ลายเลยจ้ะพี่น้อง เอ้าอันนี้คือเห็ดหูหนูแถวนี้ไหมนะแม่นอยู่เด้อจ้ะพี่น้องเนี่ยเห็ดหูหนูน่ะยังดอกเล็กๆอยู่จ้ะเห็ดนางรมจ้ะแต่ว่าดอกบ่ทันใหญ่เนาะค่ะป้ายุสิเอาไว้ก่อนเดี๋ยวจักสองสามมื้อจั่งสิมาเบิ่งใหม่เนาะค่ะกำลังปีนขอนไม้จ้ะพี่น้องเห็นเห็ด <laughs> โอ้ยถ้าเห็นเห็ดนี่ขอนไม้ขอนใหญ่ปานใดก็ได้ข้ามได้จ้ะพี่น้องบ่ย้าน <laughs> พุ่นน่ะขอนบักใหญ่หาทางลงกันจ้ะพี่น้องนึกว่าแม่นเห็ดสิบ่ออกในที่สุดก็มาเจออีกบ่ย้านลื่นเลยป้ายุข้ามมา <laughs> ข้ามมาสิมาเอาเห็ดอีกช่อหนึ่งพู้นช่อหนึ่งพี่น้องช่อย่างงามเลยโอ้ยให้ เอฟ ซี ชมเป็นขวัญหูขวัญตาก่อนสิเก็บเนาะจ้ะป้ายุมันบ่ได้เอามีดมานำจ้ะพี่น้องเดี๋ยวก็ถอนเอาเลยเนาะนี่ดอกอย่างงามเลยเอาไปต้มยำเอาไปอันซุปโอ้ยเห็ดโอ้เห็ดลื่นจ้ะพี่น้องพุ่นน่ะอย่างงามเลยสวยไหมจ้าพี่น้องสิเอาแต่ดอกใหญ่ๆนี่จ้าดอกเล็กๆนี่สิเอาไว้นี่นี่เอาไว้เขาใหญ่เนาะจ้ะเห็ดหูหนูจ้าพี่น้องนี่เห็นบ่นี่ดอกเล็กๆพุ่นดอกเล็กๆเยอะเลยจ้ะกำลังสิขึ้นอักอันฝนตกเมื่อคืนนี่เอ๊ะถ้าฝนบ่ตกเขาก็แห้งนี่จ้ะพี่น้องมึงนี่จังดอกนี่เห็นไหมนี่นี่ดอกนี่เขาขึ้นมาแล้วเลยแห้งเลยแต่ว่าเฮาไปแช่น้ำนี่มันก็ขึ้นมาเก่าจ้ะเออผู้ใดอยู่ในกาบไม้ผู้ใดจ้ะพี่น้องถ้าฝนตกดีนี่ขอนนี่เขาออกหลายหลายจ้ะนี่เห็ดหูหนูคือบ่ใหญ่จักเทื่อน้อนี่เนาะนี่เป็นแถวอยู่จ้ะพี่น้องกาบไม้มันนะนี่เกะเอา ขอนไม้ลื่นลื่น นี่จ้าพี่น้องคนนี้ ดอกน้อยๆเล็กๆนะ เดี๋ยวป้ายุสิ อ้าเก็บ ตืมกันเอาไปยำนะจ้ะ เบิ่งเห็ดอาทิตย์หนึ่งก็บ่ใหญ่เดะจ้ะพี่น้องมึงแหน่ นี่ ดอกแต่พอไปใส่ยำนะจ้ะ หลายอยู่แต่ว่ามีแต่ดอกอันเล็กๆเนาะจ้ะ แถวเลยจ้ะพี่น้อง แถวเลย ตอนนี้ป้ายุกำลังสิเดินกลับบ้านจ้า สิพาเดินเข้า ชมในหมู่บ้านนี่นะจ้ะหมู่บ้านที่เขาเจ้าสร้างใหม่นี่นะ เห็นบ้านหลังนี้แล้วป้ายุคิดฮอดบ้านเมืองไทยเด้จ้ะพี่น้อง จ้ะบ้านป้ายุก็คล้ายๆจั่งซี้ล่ะจ้ะ สามปีแล้วบ่ได้เมือบ้าน คิดฮอดบ้านแรงจ้ะพี่น้อง อือฮึ พู้นน่ะ เห็นบ่จ้าพี่น้องมีแต่เรือนหลังใหญ่ๆงามๆเลย พาพี่น้องชมอั่นหมู่บ้านจัดสรร เนี่ยแถวบ้านป้ายุจ้ะ ก่อนสิเข้าบ้านนะจ้ะ โอ้ยอ่อนซอนเรือนเขาเจ้ามีแต่หลังงามๆหลังใหญ่ๆเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ อืมค่ะ เบิ่งถนนหนทางเขาเจ้าสะอาดสะอาดเบิ่งแหน่จ้ะพี่น้อง สะอาดแรง ป้ายุอยู่ชนบทก็อั่นชนบทบ่แม่นเมืองน้อยน้อยเดะจ้ะพี่น้องก็เมืองใหญ่อยู่ เดินมื้อหนึ่งบ่รอบบ่ทั่วดอกจ้ะฝั่งพู้นจะเป็นตึกนักศึกษาจ้ะ บ้านเช่าให้นักศึกษาเนาะจ้ะ เพราะว่าฟากไว้หั้นก็จะเป็นมหาวิทยาลัยจ้ะ โอ้ยบ้านป้ายุค่ะพี่น้องซอยค่ะ นี่แหละแถวบ้านป้ายุจ้าพี่น้อง ป้ายุอยู่ชานเมืองจ้ะค่ะหลังที่สองนั่นบ้านป้ายุจ้ะ บ้านหลังนี้ค่ะบ้านหลังแรกนี่สร้างพร้อมกันกับอันบ้านป้ายุจ้ะพี่น้อง ก็คือว่าบ้านหลังแรกนี่จะเป็นบ้านพี่สาวของแฟนป้ายุคนเก่าเนาะจ้ะที่เพิ่นเสียไปแล้วนะจ้ะที่ดินนั่นก็พ่อแม่แบ่งให้เนาะค่ะแล้วที่นี่เพิ่นก็เลยมาสร้างบ้าน ขึ้นพร้อมกันปีเดียวกันเลยจ้ะแต่ว่าพี่สาวเพิ่นนั่นเสียไปโดนแล้วเนาะจ้ะเสียก่อนแฟนป้ายุไปตั้งหลายสิบปีเด้จ้ะพี่น้องที่นี่ อ่าลูกเพิ่นอยู่เนาะจ้ะแต่ว่าตอนนี้ลูกพี่สาวเพิ่นนั่นได้ขายไปแล้วจ้ะพี่น้องขายคนอื่นเนาะจ้ะ นี่เขาเจ้าก็เพิ่งปรับปรุงเสร็จบ้านป้ายุนี่ก็ ปรับปรุงอยู่เรื่อยๆจ้ะพี่น้องปรับปรุงเมิดเงินไปหลายแล้วต่อไปก็เป็นบ้านอ่าเพื่อนบ้านนะคะเพื่อนบ้านก็รู้จักกันทั้งนั้นเลยแหละจ้ะ ค่ะ
Guck, sieht nicht mehr so schön aus.
โอ้
Letzte. Bananas und das hier das Wichtigste.
เพิ่นกับพี่น้อง ให้ไปซื้อของไอ้แต่ช็อกโกแลตมาจ้ะพี่น้องว้า
Erdnuss. Erdnuss. Wie heißt Erdnuss?
ช็อกโกแลต ไข่สิเกียมรู้
Aber ist ja gut.
ไปอยู่ไปเก็บเห็ดมาที่นี่ก็เลยมาเขากว่าเฮ็ดอาหารเนาะจ้ะให้ลุงจอดไปซื้อของจ้ะพี่น้อง ให้ไปซื้อผักซี่อันหอมเหี่ยวเหี่ยวโอ้ยแล้วลุงจอดให้ไปซื้อของ มัน อันนี้ต้นหอมจ้ะพี่น้อง ได้เห็ดหูหนูกับเห็ดนางรมมาใส่ยำพอดีจ้ะพี่น้องวันนี้ป้าอยู่สิมายำเอ่อรวมมิตรทะเลกินจ้ะ
Hm, gut.
นะ
Hm, na gut.
อาหารลุงจอดจ้ะพี่น้องพาสต้ากับหมูบดซอสมะเขือเทศจ้ะให้ลุงจอดชิมไปเมื่อกี้เพิ่นว่าพอดีบ่ต้องเติมอิหยังอีกว่าซั่นว่าจ้ะ เพิ่นหิวเพิ่นก็สิขอกินข้าวไปก่อนจ้ะพี่น้อง
Oh, ja, guck mal, ist wieder Abend. Hm? Hm. Bald kann man sich zweimal nehmen. Ja, frische Tomate, Dose, ne? Gut.
Nee.
Das sind die, ne, wo wir geholt haben.
Ja.
Gut, perfekt. Ich denke jetzt.
Hm? Mm. อร่อย
เห็ดหูหนูกับเห็ดนางฟ้าที่ป้ายุไปเก็บมาจ้าบัดนี้สิมาเฮ็ดยำรวมมิตรกินจ้าพี่น้อง เครื่องน้ำยำป้ายุก็ได้เฮ็ดไว้แล้วเนาะจ้านี่เอาวัตถุดิบลงไปคลุกเลยบัดนี้ ผักชีหอม หัวหอมแล้วก็ต้นหอมค่ะ ยำรวมมิตรเสร็จแล้วจ้าเทใส่จานเลยอุ้ยจานใหญ่ๆเลยจ้าพี่น้องกินให้สมอยากเลยบัดนี้ มาจ้าพี่น้องมาแซ่บนำกัน ป้ายุเฮ็ดเพื่อพี่น้อง เอฟ ซี สู่ๆสุคนจ้าจานใหญ่ๆถาดใหญ่ๆเลยบัดนี้ มาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนมาเด้อลูกชายหลายอีแม่ทางเมืองไทย กินยำรวมมิตรนำกันจ้า สุว่าสิได้กินข้าวจ้าพี่น้องมาฮอดบ้านป้ายุก็มาเฮ็ดกับข้าวให้ลุงเนาะค่ะลุงเพิ่นเลิกงานมาเพิ่นหิวจ้าเพิ่นกินไปแล้วป้ายุก็เลยมาล้างเห็ดที่ไปเก็บมาล่ะค่ะก็เลยมา เอามายำนี่เนาะจ้า เห็ดหูหนูเห็ดนางฟ้า ผักก็มีแค่นี้แหละค่ะพี่น้อง <laughs> อยู่เมืองนอกก็มีของป่ามีของธรรมชาติอันให้ได้เก็บกินเนาะจ้าพี่น้องโอ้ยจะแม่น ดีแฮงจ้ะ ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนเด้อจ้าขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจป้ายุในเด้อจ้าพี่น้องเจอกันคลิปหน้าค่ะ